นกน้อยอุไรพร ถ้าเอ่ยถึงวงหมอลำในตำนาน ไม่มีใครไม่รู้จักเสียงอิสาน ที่โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง มีหญิงแกร่งอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากๆในวง ที่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลย เธอก็คือนกน้อยอุไรพร มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าวง และยังเป็นนักร้องของวงอีกด้วย และยังคุมลูกน้องในวงเป็นร้อยกว่าคน พาวงก้าวผ่านอุปสรรคมามากมาย จนประสบความสำเร็จ และในยุคนั้น มีงานมาไม่ว่างเว้นกันเลยทีเดียว ถือได้ว่าเป็นวงหมอลำเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ตอนนี้แม่นกน้อยจะอายุมากแล้ว ก็ยังพาวงก้าวผ่านวันเวลามายาวนานจนถึงปัจจุบัน วงก็ยังยืนอยู่ได้ เรียกได้ว่าแม่นกน้อยนี่สุดยอดจริงๆ ใครที่ชื่นชอบแม่นกน้อย ก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจ และชมผลงานเก่าๆของแม่นกน้อยกันด้วยนะคะ